สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรานะคะมี เครื่องปลูกอ้อยนะคะ มารีวิวนะคะ เป็นเครื่องปลูกอ้อยร่องคู่นะคะ ตัวนี้นะคะ ของค่ายจุมพลนะคะ ตัวนี้ ใส่ตั้งแต่ 45 ถึง 60 แรงเลยนะคะ ตัวนี้สีเดิมๆอยู่เลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 081-729-4501 092-942-2503 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจ ก็สามารถตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้า add ไลน์มาได้เลยนะคะที่ 092-942-2503 นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่องทาง Facebook Page นะคะ ก็คือภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ